สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่พื้นที่แห่งความเข้าใจ พื้นที่ที่คุณไม่จำเป็นต้องเก่ง พื้นที่ที่คุณไม่จำเป็นต้องเข้มแข็ง วันนี้คุณเหนื่อยไหมครับ ถ้าคำตอบในใจของคุณคือ เหนื่อยเหลือเกิน เหนื่อยจนไม่อยากขยับ เหนื่อยจนอยากจะร้องไห้ ผมอยากบอกคุณว่า ไม่เป็นไรเลยนะครับ ไม่เป็นไรเลย ที่จะรู้สึกแบบนั้น ในชั่วโมงนี้ ผมไม่ได้จะมาบอกให้คุณสู้ต่อ ผมไม่ได้จะมาบอกให้คุณพยายามอีกนิด แต่ผมอยากจะมาชวนคุณให้ทำในสิ่งที่ยากกว่านั้น นั่นคือการอนุญาตให้ตัวเองได้พัก กับหัวข้อในวันนี้ ไม่ไหว ก็พัก ไม่ต้องฝืนเดินต่อ เราโตมาในโลกที่บอกเราเสมอว่า ต้องสู้ถึงจะชนะ เราถูกสอนว่า อย่าหยุดเดิน เดี๋ยวจะตามคนอื่นไม่ทัน เราถูกสอนให้มองว่าการพัก คือความขี้เกียจ เสียงเหล่านั้นมันดังก้องอยู่ในหัวเรา ตลอดเวลา แม้แต่ในวันที่ร่างกายเราร้องประท้วง แม้แต่ในวันที่ใจเราหมดแรง เราก็ยังฝืน เรายังลากสังขาร และจิตวิญญาณที่บอบช้ำเดินต่อไป เหมือนรถยนต์ที่เครื่องร้อนจัด จนควันขึ้น แต่คนขับก็ยังเหยียบคันเร่ง ไม่ยอมผ่อน เพราะกลัวว่าถ้าจอดพัก จะไปไม่ถึงเป้าหมาย แต่ความจริงก็คือ ถ้ารถคันนั้นไม่จอดพัก เครื่องยนต์ก็จะพัง และสุดท้ายมันจะไปไม่ถึงที่ไหนเลย มนุษย์เราก็เป็นส่วนหนึ่งของธรรมชาติครับ ธรรมชาติมีกลางวัน ก็ต้องมีกลางคืน ต้นไม้มีฤดูผลิดอกออกผล ก็ต้องมีฤดูผลัดใบ เพื่อพักลำต้น ไม่มีอะไรในธรรมชาติ ที่เบ่งบานตลอดทั้งปี แล้วทำไมเราถึงคาดหวังให้ตัวเรา สมบูรณ์แบบ และเต็มที่ได้ตลอดเวลาล่ะครับ การที่คุณรู้สึกไม่ไหว ไม่ใช่เพราะคุณอ่อนแอ แต่มันคือสัญญาณเตือนจากธรรมชาติในตัวคุณ ที่กำลังบอกคุณด้วยความหวังดีว่า ที่รัก พักหน่อยเถอะนะ
ในทางธรรมะ พระพุทธองค์ ท่านทรงเข้าใจธรรมชาติข้อนี้ดีที่สุดครับ ท่านไม่ได้สอนให้เราตึงจนขาดผึง มีเรื่องเล่าในสมัยพุทธกาล มีพระรูปหนึ่ง ชื่อว่าพระโสนะ ท่านเป็นคนที่มีความเพียรสูงมาก ท่านเดินจงกรม ปฏิบัติธรรม จนเท้าแตก เลือดไหล แต่ท่านก็ยังไม่บรรลุธรรมสักที จนท่านท้อใจ คิดจะสึก พระพุทธเจ้าทรงทราบเรื่อง จึงเสด็จไปหาพระโสนะ พระองค์ไม่ได้ทรงตำหนิ หรือบอกให้พระโสนะสู้ต่อแบบบ้าคลั่งนะครับ แต่พระองค์ทรงถามพระโสนะด้วยคำถามที่เรียบง่าย เกี่ยวกับพิณ เครื่องดนตรีชนิดหนึ่ง พระองค์ถามว่า ดูก่อนโสนะ เมื่อก่อนเธอดีดพิณเก่งใช่ไหม พระโสนะตอบว่า ใช่พระเจ้าข้า ถ้าสายพิณของเธอขึงตึงเกินไป เสียงพิณจะไพเราะไหม พระโสนะตอบว่า ไม่ไพเราะ และสายอาจจะขาดได้พระเจ้าข้า แล้วถ้าสายพิณหย่อนเกินไปล่ะ เสียงจะไพเราะไหม พระโสนะตอบว่า ไม่ไพเราะ เสียงมันจะไม่ดังพระเจ้าข้า ถ้าอย่างนั้น สายพิณแบบไหน ถึงจะไพเราะ พระโสนะตอบว่า ต้องขึงให้พอดี ไม่ตึงเกินไป และไม่หย่อนเกินไป เสียงจึงจะไพเราะ และใช้งานได้ พระพุทธองค์จึงตรัสสอนว่า การปฏิบัติธรรม และการใช้ชีวิตก็เช่นเดียวกัน ความเพียรที่ตึงเกินไป ก็ทำให้ฟุ้งซ่าน ร้อนรน ความเพียรที่หย่อนเกินไป ก็ทำให้เกียจคร้าน จงตั้งความเพียรให้สม่ำเสมอ ให้พอดี นี่คือหัวใจของทางสายกลางครับ วันนี้ที่คุณรู้สึกไม่ไหว อาจเป็นเพราะ คุณกำลังขึงสายพิณชีวิตของคุณ ตึงเกินไปหรือเปล่า คุณกำลังเคี่ยวเข็น ร่างกายและจิตใจมากเกินไปไหม การพักในวันนี้ ไม่ใช่การเลิกเล่นดนตรีนะครับ ไม่ใช่การยอมแพ้ แต่มันคือการปรับสายพิณ ผ่อนมันลงมาหน่อย เพื่อให้ชีวิตของคุณ กลับมาบรรเลงเพลงที่ไพเราะได้อีกครั้ง การพักคือส่วนหนึ่งของการทำครับ ถ้าไม่พักก็ทำต่อไม่ได้
ทีนี้หลายคนอาจจะบอกว่า พักแล้วแต่มันไม่หายเหนื่อย นอนเฉยๆ แต่หัวยังคิดไม่หยุด นั่นเป็นเพราะเราพักแค่กาย แต่ใจยังแบกของหนักอยู่ครับ การพักแบบทางธรรมที่จะช่วยให้คุณหายเหนื่อยได้จริงๆ คือการวางลงครับ 1. วางความรู้สึกผิดที่จะพักลงก่อน อย่าด่าตัวเองว่าขี้เกียจ อย่าเปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่น ให้บอกตัวเองเบาๆว่า ฉันอนุญาตให้เธอพักนะ เธอเหนื่อยมามากแล้ว พักเถอะ เธอสมควรได้รับมัน ใช้ความเมตตาคุยกับตัวเอง เหมือนคุยกับเพื่อนรัก 2. วางอนาคตและอดีต เวลาเรานอนพัก ร่างกายเราอยู่บนเตียง แต่ใจเราชอบวิ่งไปที่ทำงาน ชอบวิ่งไปกังวลเรื่องพรุ่งนี้ ลองฝึกกลับมาอยู่ที่ลมหายใจดูครับ หายใจเข้า รู้ หายใจออก ปล่อย จินตนาการว่าทุกครั้งที่หายใจออก คุณกำลังพ่นความหนักอึ้งออกไปจากตัว เหมือนควันสีเทาๆ ที่ลอยออกไป การพักด้วยการไม่เป็นอะไรเลย ในเวลานี้ 10 นาที หรือ 1 ชั่วโมงนี้ ลองวางหัวโขนทุกอย่างลงครับ ไม่ต้องเป็นหัวหน้า ไม่ต้องเป็นลูกน้อง ไม่ต้องเป็นพ่อแม่หรือลูก ไม่ต้องเป็นคนเก่ง กลับมาเป็นแค่ ชีวิตเล็กๆ ชีวิตหนึ่ง ที่กำลังนอนหายใจอยู่บนโลกใบนี้ แค่นั้นเองครับ เมื่อเราไม่มีตัวตนที่ต้องแบก ใจมันจะเบาอย่างน่าอัศจรรย์ เมื่อเราได้พัก จนสายพิณเริ่มพอดีแล้ว พลังงานมันจะค่อยๆกลับมาเองครับ โดยไม่ต้องบังคับ ต้นไม้เมื่อผ่านฤดูหนาว เมื่อสะสมอาหารเพียงพอ มันก็จะ "ผลิใบ" ออกมาเองตามธรรมชาติ ชีวิตคนเราก็มีจังหวะของมัน บางช่วงต้อง "เดินเร็ว" บางช่วงต้อง "เดินช้า" และบางช่วงต้อง "หยุดเดิน" การที่คุณ "หยุดพัก" ในวันนี้ ไม่ได้แปลว่าเส้นทางข้างหน้ามันหายไปไหน ถนนยังอยู่ตรงนั้น เป้าหมายยังอยู่ตรงนั้น แต่การที่คุณ "หยุดพัก" จะทำให้คุณเดินไปบนถนนเส้นนั้น ได้อย่าง "มั่นคง" กว่าเดิม และ "มีความสุข" ระหว่างทางมากกว่าเดิม พระพุทธองค์ตรัสไว้ว่า ความไม่มีโรคเป็นลาภอันประเสริฐ โรคในที่นี้รวมไปถึงโรคทางใจ ความเครียด ความกดดันด้วยครับ การดูแลรักษากายและใจให้แข็งแรง ให้สมดุล นั่นคือการสร้างลาภอันประเสริฐให้กับชีวิตแล้ว
คุณแบกคำว่า ต้องไหว มานานแค่ไหนแล้วครับ คุณกลั้นน้ำตาไม่ให้ใครเห็นมานานเท่าไรแล้ว เราอยู่ในโลกที่ชื่นชมความแข็งแกร่ง เราถูกสอนมาว่า เป็นหัวหน้า ห้ามอ่อนแอ เป็นพ่อแม่ ห้ามท้อ เป็นลูกคนโต ห้ามร้องไห้ เราเลยต้องสร้างกำแพงขึ้นมาล้อมรอบหัวใจ เราต้องยิ้มทั้งที่ข้างในร้องไห้ เราต้องบอกว่าสบายมาก ทั้งที่ข้างในแหลกสลาย วันนี้ในชั่วโมงนี้ ผมอยากจะบอกคุณเบาๆว่า ไม่ต้องเข้มแข็งตลอดเวลาก็ได้นะ อ่อนแอบ้างก็ได้ ไม่เป็นไรเลย คุณเคยรู้สึกไหมครับ ว่าชุดเกราะแห่งความเข้มแข็งที่เราสวมใส่ไว้ บางทีมันก็หนักจนเราหายใจไม่ออก การพยายามทำตัวเข้มแข็งตลอดเวลา มันคือการฝืนธรรมชาติครับ ลองมองดูธรรมชาตินะครับ ท้องฟ้ายังมีวันที่สดใส และวันที่มืดครึ้ม มีพายุฝน ทะเลยังมีวันที่นิ่งสงบ และวันที่คลื่นลมบ้าคลั่ง ฤดูกาลยังเปลี่ยนไปเรื่อยๆ แล้วทำไมใจของคนเราจะต้องเข้มแข็ง สดใส มีพลังอยู่ตลอดเวลาล่ะครับ มันเป็นไปไม่ได้เลย การที่เราอ่อนแอ การที่เราร้องไห้ การที่เรารู้สึกแย่ ไม่ได้แปลว่าเราล้มเหลว ไม่ได้แปลว่าเราแพ้ แต่มันแปลว่า เราเป็นมนุษย์ มนุษย์ที่มีเลือดเนื้อ มีความรู้สึก และมีหัวใจ ถ้าวันนี้คุณรู้สึกว่ามันไม่ไหวแล้ว อย่าโกรธตัวเองเลยนะครับ ให้โอบกอดความรู้สึกนั้นไว้ เพราะนั่นคือหลักฐานว่าคุณได้พยายามมาอย่างเต็มที่แล้ว ร่างกายและจิตใจ เขาแค่กำลังบอกว่า ฉันเหนื่อย กอดฉันหน่อย
ในทางธรรมะ พระพุทธองค์ทรงสอนให้เราเข้าใจความจริงข้อหนึ่งครับ นั่นคือ โลกธรรม8แปลง่ายๆ คือ เรื่องธรรมดาของโลกมี 8 อย่าง ที่ทุกคนต้องเจอ มีลาภก็มีเสื่อมลาภ มียศก็มีเสื่อมยศ มีสรรเสริญก็มีนินทา และข้อสุดท้ายคือ มีสุขก็ต้องมีทุกข์ แม้แต่พระพุทธองค์เองหรือพระอรหันต์ผู้ยิ่งใหญ่ ท่านก็ยังต้องเจอกับความเจ็บปวดทางกาย เจอคำนินทา เจอเรื่องราวต่างๆ แต่สิ่งที่ต่างกันคือ ท่านวางใจเป็น พระพุทธองค์ทรงเปรียบเทียบเรื่องลูกศรสองดอกไว้อย่างน่าสนใจครับ เวลาเราเจอเรื่องแย่ๆ หรือเวลาเรารู้สึกอ่อนแอ นั่นคือเราถูกยิงด้วยลูกศรดอกที่หนึ่ง คือความเจ็บปวด ความเสียใจ อันนี้ใครๆก็โดนครับ ห้ามไม่ได้ เจ็บปวดได้ ร้องไห้ได้ แต่คนส่วนใหญ่มักจะยิงตัวเองซ้ำด้วยลูกศรดอกที่สอง ลูกศรดอกนี้คือความคิดที่เราตัดสินตัวเองครับ ทำไมฉันอ่อนแอแบบนี้ ทำไมฉันไม่ได้เรื่องเลย ฉันไม่ควรเป็นแบบนี้ ลูกศรดอกที่สองนี่แหละครับ ที่ทำให้เราเจ็บเจียนตาย และแผลมันหายช้า วันนี้ถ้าคุณกำลังแซวคือโดนลูกศรดอกแรก ขอให้คุณอย่า ยิงลูกศรดอกที่สองใส่ตัวเองนะครับ อย่าด่าว่าตัวเอง อย่าเกลียดตัวเองที่อ่อนแอ ให้บอกตัวเองว่า อ๋อ ตอนนี้กำลังทุกข์ มันเป็นธรรมดา อ๋อ ตอนนี้กำลังร้องไห้ เดี๋ยวพอน้ำตาหมด มันก็หยุดเอง
มองความอ่อนแอให้เป็นเหมือนฝน เวลาฝนตก เราทำอะไรไม่ได้ นอกจากรอให้มันหยุด เราไม่ไปตะโกนด่าฝนว่าทำไมต้องตก เราแค่กางร่ม หรือนั่งหลบฝนเงียบๆ เดี๋ยวมันก็ผ่านไปครับ เพราะไม่มีฝนที่ไหนตกตลอดกาล
บางครั้งการยอมก็คือความกล้าหาญรูปแบบหนึ่งครับ กล้าที่จะยอมรับความจริงว่า ตอนนี้ฉันไม่ไหว ลองอนุญาตให้ตัวเองได้ระบายออกมาบ้างนะครับ น้ำตาคือยาที่ธรรมชาติสร้างมาให้ช่วยล้างใจ การร้องไห้ไม่ใช่เรื่องน่าอาย ถ้าคุณกำลังฟังอยู่ และอยากร้องไห้ ร้องออกมาเถอะครับ ปล่อยให้มันไหลออกมาพร้อมกับเสียงเพลงนี้ ไม่มีใครเห็นคุณ ไม่ต้องอายใคร ระบายความอัดอั้น ความกดดัน ความคาดหวังออกมาให้หมด ลองจินตนาการว่า คุณกำลังกอดเด็กน้อยคนหนึ่ง เด็กน้อยคนนั้น คือตัวคุณเอง ลูบหัวเขาเบาๆ แล้วบอกเขาว่า ไม่เป็นไรนะ ไม่เป็นไร เหนื่อยก็พักนะ ร้องไห้ได้นะ ฉันอยู่ตรงนี้ ฉันรักเธอนะ ความเมตตาหรือเมตตาธรรมที่ยิ่งใหญ่ที่สุด คือการเมตตาต่อตนเองในวันที่เราล้มลงครับ พระพุทธองค์ทรงสอนว่า ตนเป็นที่พึ่งแห่งตน แต่ก่อนที่เราจะเป็นที่พึ่งให้ตัวเองได้ เราต้องเป็นมิตรกับตัวเองให้ได้ก่อน เป็นมิตร แม้ในวันที่เราดูไม่น่ารัก เป็นมิตร แม้ในวันที่เราอ่อนแอที่สุด เมื่อพายุผ่านไป ท้องฟ้ามักจะสดใสเสมอครับ ความอ่อนแอเมื่อเรายอมรับมันได้ มันจะกลายเป็นพลังในรูปแบบใหม่ มันจะทำให้เราเข้าใจชีวิตมากขึ้น ทำให้เราเห็นอกเห็นใจผู้อื่นมากขึ้น เพราะเรารู้ว่า ความเจ็บปวดเป็นยังไง และทำให้เราถ่อมตัว ไม่แบกโลกไว้คนเดียวอีกต่อไป ต้นไม้ที่ลู่ตามลม คือต้นไม้ที่ไม่หักโคน คนที่รู้จักอ่อนแอ คือคนที่รู้จักยืดหยุ่น วันนี้ คุณได้พักใจแล้ว คุณได้วางความเข้มแข็งจอมปลอมลงแล้ว คุณได้กลับมาเป็นมนุษย์ธรรมดา ที่สมบูรณ์แบบในความไม่สมบูรณ์ จำไว้นะครับ ชีวิตไม่ใช่วิ่ง 100 เมตร ที่ต้องใส่เต็มแรงตลอดเวลา แต่ชีวิตคือวิ่งมาราธอน ที่มีช่วงวิ่ง ช่วงเดิน และช่วงหยุดดื่มน้ำ การที่คุณ "หยุดพัก" การที่คุณอ่อนแอในวันนี้ คือส่วนสำคัญที่จะทำให้คุณไปถึงเส้นชัยได้อย่างงดงาม
ก่อนจะจากกันในค่ำคืนนี้ หรือช่วงเวลานี้ ผมขอให้คุณสูดลมหายใจเข้าลึกๆ รับเอาความรัก ความปรารถนาดี เข้าไปเติมเต็มหัวใจ ผ่อนลมหายใจออกยาวๆ ปล่อยความกังวล ความกดดันให้ลอยออกไป พรุ่งนี้ถ้ามันยังไม่ไหว ก็พักต่ออีกหน่อย ถ้าไหวแล้วค่อยลุกขึ้นเดินต่อ ไม่ต้องรีบ ไม่ต้องแข่งกับใคร ดูแลหัวใจดวงนี้ของคุณให้ดีที่สุด เพราะคุณมีค่ามากที่สุดสำหรับตัวคุณเอง อนุญาตให้ตัวเองอ่อนแอได้ เพื่อที่วันหนึ่ง คุณจะกลับมาเข้มแข็งอย่างแท้จริง ขอให้ใจของคุณได้รับการเยียวยานะครับ สวัสดีครับ